ปีนี้เป็นปีที่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะกับรายการสินค้าจำเป็นโดยเฉพาะในช่วงเปิดเทอมค่ะที่จะต้องซื้อหาอุปกรณ์ให้กับเด็กๆนะคะการส่งต่ออุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วไปสู่คนที่มีความต้องการจะใช้ในสภาพที่มันยังคงดีอยู่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีค่ะพาไปดูที่จังหวัดยะลาเขามีกิจกรรมที่รุ่นพี่ส่งต่อของให้กับรุ่นน้องค่ะ นี่เป็นกิจกรรมพี่ดูแลน้องปี 3 ค่ะนำเอาชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนรองเท้ากระเป๋า มีทั้งของใหม่และมือสองสภาพดีมาส่งต่อให้กับน้องๆในจังหวัดยะลาก่อนจะเปิดเทอมนะคะ นี่เป็นกิจกรรมที่บรรดาผู้ปกครองบอกว่าดีมากค่ะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้อย่างดีเลยเป็นการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาคมฟ้าใสส่งเสริมสุขภาวะในเด็กและเยาวชนจังหวัดชายแดนใต้ค่ะที่รวบรวมเอาของบริจาค ทั้งชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนมาส่งต่อให้กับคนที่เขามีความต้องการจะใช้นะคะผู้ปกครองก็บอกว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายไปได้มากค่ะบางครอบครัวเขาไม่ได้มีลูกแค่ 1-2 คนค่ะคุณผู้ชมมีลูกมีหลานรวมแล้ว 11 คนค่ะเปิดเทอมทีไรค่าใช้จ่ายสูงมากทั้งค่าเทอมค่าชุดนักเรียนรองเท้าอุปกรณ์การเรียนต่างๆพอมีกิจกรรมแบบนี้ก็เลยรีบเดินทางมาคัดเลือกชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนให้กับหลานๆซึ่งก็ช่วยลดภาระไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ